ไปที่คลิปต่อไปครับท่านผู้ชมฮะโอ้เรื่องนี้เนี่ยจะเรียกว่ามีคนตื่นเต้น
อืม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาติดอยู่ในลิฟต์คนเดียวปรากฏว่าเขาโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือพอคนที่ทราบว่าเอ้าเธอติดอยู่ในลิฟต์เหรอรีบไปกรูกันอยู่นอกลิฟต์เธอเป็นไงไหมเดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อนนะฉันอยู่
เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงอะเนาะ
ใช่แล้วข้างในลิฟต์เกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปกันครับ นี่ฮะ
มันต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นแน่เลย
นี่คือคนกำลังติดลิฟต์อยู่นะฮะ
ผู้หญิงอยู่คนเดียวด้วย
ติดลิฟต์อยู่ครับ แล้วดูคนข้างนอกครับเฮ้ยเธอ เป็นไรไหมโทรตามสิเธอโทรเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วย
คือคนข้างนอกเขาคงคิดว่าคนในลิฟต์คงตกใจคงแบบ ทำ
ช่วยฉันด้วย
อะไรไม่ถูก
ฉันอยู่คนเดียวช่วยได้แต่ที่ไหนได้โอ้โหพอดีสั่งพิซซ่ามาพอดี
ถืออยู่ในมืออะ
กินซะเลย
ไหนๆก็ไหนๆละ
แล้วดูคนข้างนอก แล้วถ้าสมมติเขาเปิดลิฟต์ออกมาพอดีเนี่ย
อ่า
เธอคิดว่าทั้งสองคนทั้งสองฝั่งเนี่ยคนที่อยู่ข้างในกับคนที่อยู่ข้างนอกเขาจะคุยกันยังไงเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เขาเรียกว่าอารมณ์ต่างกันสุดขั้วเลยนะถ้าคุณเป็นคนอยู่ข้างนอกแล้ว คุณมาดูกล้องวงจรปิดเงี้ย และเจอ <laughs> สภาพเนี้ยคุณจะไงไปไม่เป็นกันนะ
บอก แกอยู่ในลิฟต์ต่อไปแล้วกัน
กินให้อิ่ม
ฉันไปแล้ว <laughs> แหม ไอ้คนข้างนอกคงแบบเป็นห่วงอะนะใช่ไหมฮะ แต่ที่ไหนได้คนข้างในคงแบบ
ชิลมาก
แต่ก็เข้าใจนะว่าคนข้างในเนี่ยคงไปรับพิซซ่ามาแล้วคงหิวแหละใช่ไหมเป็นช่วงเวลาที่กำลังหิวพอดีแล้วก็เอาลิฟต์มาติดตอนนี้ให้ทำอะไรอ่ะ
หิวพอดี ระหว่างที่รอคนมาช่วยก็
ก็ต้องกินนะถ้าเป็นผมผมก็กินเหมือนกัน
กิน
อ๋อหรือว่าคนข้างนอกเขาแบบแกอย่ากินหมดนะอะไรเงี้ย
เหลือให้ฉันบ้างเงินฉันอยู่ในนั้นด้วยนะอย่างนี้ไม่ใช่
เออ
อ่ะก็เป็นภาพที่ใครเครียดเนอะเวลาคนติดลิฟต์ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเดี๋ยวก็มีคนมาช่วย
ใช่